27 กับ 31 ครับหนึ่งสยามนี่เด็กกว่า 4 ปีครับแต่ โอ้โหแต่รูปร่างเนี่ยครับจะทำอย่างไรจะเข้าถึงตัวคาร์เตอร์ได้ครับ
และคาร์เตอร์เป็นมวยเดินซะด้วยนะครับ ลูกเตะนี่โอ้โหเตะสูงนี่อาจจะมีพลาดก้านคอแน่ครับระวังให้ดี
โอ้คิดหนักเลยครับดูจากสีหน้าแววตาเนี่ยหนึ่งสยามครับ
และมีลูกถีบด้วยนะครับคาร์เตอร์ครับหวดล่างไปก่อนครับ
คือต้องบอกว่ามวยครับน้ำหนักนะครับมันไม่ได้วัดกันที่ส่วนสูงนะครับ
ถีบซ้ายไปครับ หวดล่างโอ้โหพับนอกของลูกนี้หวดแรงครับ
น่าสนใจเลยครับถ้าเตะหนักๆแบบนี้จะสกัดคาร์เตอร์อยู่หรือเปล่าครับ โอ้และสำคัญ
เดาใจไม่ออกครับว่าจะออกอะไรนะครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์
ขาแกยาวจริงครับ
หลุดไปครับขวาลูกนี้
โอ้แล้วแกซ้อมอยู่ FA Group ซะด้วยครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์ครับ
แน่เดี๋ยวมีโชว์เพลงเข่าแน่นอนครับ
<laughs> หนึ่งสยามก็ต้องนวดให้อยู่ก่อนครับต้องเตะให้ย่อลงมาให้เท่ากันก่อนครับ โอ้กลายเป็นตัวเองโดนเตะซะเองอะสิครับ
จังหวะนี้บางทีเสียไปเลยนะครับ โอ้โหมาแล้ว
โอ้นั่นแหละครับโอ้มีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ยังมีแข้งซ้ายโต้ครับ
จะมาสู้เข่าครับยังไม่ได้ครับ คาร์เตอร์เดินมาเลยครับถีบขวาครับ
โอ้คนละแข้งครับประสานกันครับ
มีขยับหลอกครับเตะซ้ายลูกนี้ดี
โอ้สวยครับขวาแม่หลุดไปครับ
ถอยทีเดียวนี้ก็พ้นระยะเลยครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์ มามัดในเลยครับตี
โอ้โห โอ้ยยังไงครับหนึ่งสยามดิ้นก่อน โอ้ เห็นแล้วครับว่าวงในนี่น่ากลัวครับคาร์เตอร์ครับ
โอ้ขอให้จับได้ครับดูทรงแล้วแกตีไม่ปล่อยแน่ มัดแล้วครับมัดแล้วมา ตีโอ้ได้ทุกทิศทุกทางจริงครับ
โอ้โหจังหวะนี้คล้องเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ คาร์เตอร์ โอ้ต้องวนให้เร็วกว่านี้ครับหนึ่งสยาม
โอ้แล้วถีบแบบจิกเท้านี่ครับ
โอ้โห
แม่จากหน้าท้องเปลี่ยนเป็นหน้าซะอย่างนั้นครับ เดินเร็วแล้วครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์ โอ้ย
โอ้ ยเตะพับไหนครับ
โอ้โหเจ็บครับลูกนี้แสดงให้เห็นเลย
อ้าวยังมีแข้งขวาคอยโต้ครับหนึ่งสยาม นำไป2แข้งแล้วครับ หนึ่งสยามสวนด้วยซ้ายเอาไล่แขนแล้วครับมาครับ
โอ้โหยังไงดีครับหนึ่งสยามครับพยายามจะ ไล่แขนสู้แต่ว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆ แทงอ้าวมีแทงได้เหมือนกันครับ
โอ้คาร์เตอร์ค่อยๆค่อยๆ แต่งตัวนานไม่หน่อยครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์
จิ้มซ้ายไปครับหนึ่งสยาม ขยับมาหวดซ้ายโอ้ลูกนี้ดีแต่ว่าเจอศอกคืนครับมัดแล้วตีแล้วคาร์เตอร์ลอเรนซ์ โอ้หนึ่งสยามแกก็ดิ้นครับ
โอ้พยายามจะเอาศอกมาช่วยครับหนึ่งสยามเอาตีสู้ครับ โอ้คาร์เตอร์ยังตีจะไม่ได้ครับหนึ่งสยามยังสู้อยู่ครับในยังดิ้นได้ครับ
คือพอมัดได้นี่ต้องสู้นะครับถ้ายืนเฉยๆนี่โดนคาร์เตอร์ลอเรนซ์ตีตายแน่นอนครับ เข้ามาโอ้ยนี่แทงเลยป้ายหน้าขวาง
โอ้โหแทงต้นขาครับดูครับ คือหนึ่งสยามเนี่ยแทงได้สูงสุดก็บริเวณต้นขาเอวครับแต่คาร์เตอร์นี่ตีถึงอกเลยครับ
และเผลอๆถึงหน้าด้วยนะครับเข้ามาแล้วคาร์เตอร์ลอเรนซ์ โอ้โหจังหวะสองชั้นครับ
เอามีแข้งสู้ครับหนึ่งสยามแต่เจอหมัดซ้ายสวนอารัดแล้วครับคาร์เตอร์ไล่แขน รัดสามเหลี่ยม ดีว่ากรรมการแยกก่อนครับ
วันนี้ต้องรับบทพระเอกหนังเรื่องชีวิตต้องสู้เลยเลยครับหนึ่งสยามครับโดนถีบแล้วโดนแข้งซ้ายคืนได้ไหมโอ้โหต้องกอดเลยครับเจอสองแข้งครับ รัดไว้แน่นๆ เดินเลยครับแต่ตอนนี้เครื่องติดนะครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์ครับแทงเข่าฮุกซ้ายโอ้โหโดนบัดขวาเต็มๆหน้าต้องกอดนี่เลยครับ อาการไม่ค่อยดีครับยกนี้
โอ้ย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 โอ้โหชักจะเริ่มล้าแล้วครับหนึ่งสยามโดนรัดบ่อยๆมันเปลืองแรงครับ
โอ้โห
แข้งซ้ายโอ้โดนหมัดซ้ายตัดลำตัวอีก
มาต้องพลิกมาครับต้องพลิกออกมา แต่ว่าโอ้คาร์เตอร์ลอเรนซ์ไม่ยอมปล่อยครับหนึ่งสยามก็เด้งสู้
ก็พยายาม
มีเข่าครับยัดไส้
โอ้โหกวาดทิ้งดื้อเลยครับ
โอ้ดูท่าแกนอนแล้วก็เหมือนจะหมดแรงนะครับ คาร์เตอร์ลอเรนซ์เดินตามเข้าไปครับเพื่อผลงานที่ต่อเนื่อง โอ้โหไอ้ขันจะกดคาร์เตอร์ลงมาตีนี่มันเหนื่อยนะครับ ไปต่อครับคาร์เตอร์มาติดมุมครับเสียบซ้ายไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยดิ้นหลุดไหมหนึ่งสยาม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหยังยืนได้ครับต้องปรบมือให้นะครับหัวใจนักสู้พลาดขึ้นก้านคออีกครับ
ก็ไปยืนอยู่ในมุมอับแบบนั้นนะครับ
โอ้โหตอนนี้ไม่ใช่นักมวยก็กลายเป็นผู้รับเหมาไปเลยครับโดนเยอะจริงๆ
อ้า
อ้าวพลิกมาลูกนี้ดีครับ
ว ยังมีเถียงยังมี โอ้
โอ้ โห
ย
โดนตั้งแต่ต้นยกยังไงดี
คาร์เตอร์ จับแล้วเสียบหนึ่งสยามพยายามจะสู้ครับโอ้แต่มันดิ้นไม่หลุดนะครับไล่แขนสู้อยู่นะครับ แข้งซ้ายอีก
วันนี้งานหนักจริงๆครับหนึ่งสยาม
คือ ยอมรับเลยครับว่าสภาพสรีระร่างกายนี่มันมีผลครับเนี่ยครับดิ้นยังไงให้หลุดครับหนึ่งสยาม
โอ้แล้วดูแกมัดครับล็อกนี่ล็อกแน่นจริงๆครับ แพ็คใส่กล่องปิดผนึกเรียบร้อยเสียบซ้ายอีกแล้ว
เอาแล้วเข้ามุมอีกแล้วครับเอารัดตี โอ้หายใจหนักหายใจแรงหายใจยาวแล้วครับหนึ่งสยามเกียรติไกรทอง
คือถ้าดูจากอาวุธที่โดนเนี่ยไม่น่ายืนถึงยกนี้นะครับแต่ว่าใจสู้อารุณีกวาดล้มลงไปครับ
ยังมี พิษสงอยู่ครับหนึ่งสยามโอ้เจอหมัดซ้ายขวาโอ้ย
โอ้โห มุมเดิมอีกแล้วครับ
เสียบเข่าอีกที โอ้
โอ้โหคือไปอยู่ติดเชือกแล้วมันไม่มีองศาที่จะวนออกเลยครับ
โหน่าเห็นใจเลยครับหนึ่งสยาม แต่ยังว่านักมวยขอชั่งน้ำหนักได้เท่ากันนี่มันก็ต้องต่อยครับ โอ้ยศอก
โดนศอก
แม่จะหมุนยางครับ แข้งซ้าย ต่อยลำตัวสู้ครับหนึ่งสยาม
ได้แค่ทีเดียวครับ ถีบขวาเข้ามาจะแทงเข่าโอ้จะสู้เข่าครับ
โอ้ยคิดผิดหรือเปล่าครับรัดพยายามจะขวางหน้านะครับ
แฮ่คาร์เตอร์ลอเรนซ์บอกอยากจะโดนเข่าขอให้บอกครับ ไม่แล้วครับงัดศอกเข้าใส่กอดไว้ตี
โอ้ตัวแข็งเลยครับ โอ้อีกนาทีเศษๆครับหนึ่งสยาม โอ้ยโดนศอกอีก อันตรายทุกทางจริงครับคาร์เตอร์ลอเรนซ์
จะกระโดดฟันศอกก็โดนถีบเสียจังหวะอีกถีบขวาเข้าไป รัดอีกแล้วรัดอีกแล้วต้องรัดใต้ปีกครับต้องรัดล่างครับ เพื่อพยุงสถานการณ์ไว้ โอ้นี่แรงจะออกหมัดที่แทบจะไม่มีนะครับหนึ่งสยาม
โอ้แล้วดูท่ายืนนี่สารภาพเลยครับ สารภาพในที่นี้หมายถึงว่าโอ้โหก็ยอมรับโดยดุษฎีครับโอ้ยตีคาร์เตอร์
โอ้แล้วคาร์เตอร์นี่แกก็มาแบบความเร็วคงที่เลยจริงๆครับ แรงยังไงแรงอย่างนั้น
อ่ะ จะหมดแล้วครับหนึ่งสยามกัดฟันอีกเครื่องเอ้าโดนศอกอีก
โอ้ทุปัดทุเป๋เลยครับเข้ามาโอ
ศอกโอ้
ศอกก้ลับ
ย ศอกอีกโอ้พอครับ พอครับพอครับ
โอ้โห
กรรมการ โอ้เห็นแล้วครับ
ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับก็กัดฟันยืนมาตลอดเลยนะครับหนึ่งสยาม โดนมาเยอะครับ
นี่ศอกขวาครับ นี่ศอกขวาอีกทีหนึ่งศอกอีกทีหนึ่ง พยายามจะงัดศอกสู้เหมือนกันนะครับแต่ช้าโอ้โหแล้วเจอจังหวะนี้ครับ
โอ้โหแทบจะร่วงครับแต่ว่ามือยังเกี่ยวเชือก